ปี 2540 เนี่ยเราประสบความสำเร็จในค่าเงินชนะค่าเงินตอนนั้น 29 เองท่ามกลางความสำเร็จเนี่ยพอความสำเร็จมันหายไปมันเหลือแต่ความว่างเปล่าพอว่างเปล่าปุ๊บมันไม่มีเป้าหมายโอ้โหเครียดอยู่2เดือนจะฆ่าตัวตายให้ได้ว่าเอ้ยแล้วชีวิตถัดจากนี้ฉันเพิ่ง29เองอาจจะอยู่ได้อีก 40-50 ปีจะอยู่ไปเพื่ออะไร
ต่อไปทุกคนมีความสุขกับตัวเองอะค่ะ
มันคือการลองอะไรใหม่ๆ
เราภูมิใจที่เราเป็นแบบนี้
ให้อภัยตัวเอง
ควรจะรักตัวเองมากกว่านี้
พยายามทำตัวเองให้ดี
คุณยังต้องทำคุณยังต้องสู้
คุณสู้หรือเปล่า
กลับบ้านไปส่องกระจกดูตัวเองอะ Miracle ที่เราตามหามันอยู่ในกระจกนั่นแหละคุณคือ Miracle MOU เซ็นสัญญากับตัวเองซะ
MOU Miracle of You ในสัปดาห์นี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่รู้สึกภาคภูมิใจที่หน้าบานมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเพราะว่าหนึ่งในไอดอลของเอนะคะแล้วก็หนึ่งในบุคคลที่เอชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบส่วนตัวเลยเนี่ยวันนี้มานั่งอยู่ข้างเอเลยนะคะโอ้โหท่านผู้นี้เนี่ยมีประสบการณ์อะไรมาบ้างเอาเป็นว่าผิวๆง่ายๆเลยนะคะได้รับรางวัลเนี่ยเยอะแยะมากมายหลายแขนงเป็นเจ้าแห่งนวัตกรรมเจ้าแห่งอะไรหลายสิ่งนะคะมาคุยกับเจ้าตัวเลยดีกว่าค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีรณัฐ โรจนประภาหรือว่าดร.ใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เอกครับ
สวัสดีค่ะโอ้วันนี้เป็นปลื้มปิ่มนี่หน้าบานมาตั้งแต่เช้า
สวัสดีครับ โอ้นี่ตัวนี้ที่เป็นเกียรติ <laughs> บานยิ่งกว่าดูได้ ครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะวันนี้นี่เรามาถึงถิ่นเลยนะคะหลายๆคนที่เคยไปไปมาๆแล้วก็เคยได้ยินมูลนิธิบ้านอารีซึ่งปัจจุบันนี้หลายคนก็จะเรียกว่าเป็นมรณานุสติคาเฟ่นะคะ
อ่า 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 อ่าครับ
นี่เลยค่ะเจ้าของแล้วก็ผู้บุกเบิกผู้ดีไซน์ออกแบบแล้วก็
อ่า
everything ดีกว่านะในส่วนของคอนเซปต์ด้วยวันนี้อยากจะมาเล่าแล้วก็มาคุยถึงงานแล้วก็ชีวิตของดร.ใหม่ด้วย
อ่า ยินดีครับยินดีแต่เดี๋ยวขอแค่ก่อนนะบ้านอารีนี่ไม่ใช่ผมนะต้องบอกว่าคณะญาติธรรม
ใช่แล้วค่ะ คณะญาติธรรม
ใช่ช่วยกัน
อือฮึ
ดีไซน์ช่วยกันปลุกปั้นด้วยช่วยกันดำเนินงานมาจนมีวันนี้ครับ
เรียกว่ามาทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง
ใช่ฮะเนื่องจากเราเป็นเจ้าของที่อะเนาะเราก็ต้องคอยดูแลแต่ว่าโดยการ
ค่ะ อือฮึ
operate โดยการอะไรเนี่ยจะมาจากจิตศรัทธามาจาก ความทุ่มเทของคณะญาติธรรมที่เห็นประโยชน์จากพระพุทธศาสนามาช่วยกันทำครับได้
จริงๆพอได้ยินคำว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยหนึ่งในรางวัลที่ดร.ได้รับก็คือรางวัลเสมาธรรมจักรด้วย
อืม ใช่เสาเสมาธรรมจักรที่จริงมูลนิธิได้นะฮะ
ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะเนื่องจากว่าเอ๋ติดตามผลงานของดร.มายาวนานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เอ๋เห็นนะคะชัดเจนเลยก็คือเรื่องของการ
ครับ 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 อืมอืม
balance ชีวิตเลยอะคือเราจะบอกว่าแค่
อ่า
work life balance ยังไม่ได้อะ
เอออยากพูดอยากพูดเออ
ใช่ไหมใช่ไหมเห็นว่า work life balance ยังดูน้อยไปนะคะดูเบาไปมากแต่ว่าการ
<laughs> เออ โอ้
balance ชีวิตเนี่ยดร.
เออเออเออ
balance ชีวิตยังไงคะ
โอ้โฮเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเนี่ยก็จริงๆก็ให้สัมภาษณ์มาพอสมควรครับเนี่ยแต่อื้อฮือแบบว่าอาจารย์เอ๋นี่สุดยอดแห่งการรอคอยเลยแบบตั้งคำถามมาคำถามแรกนี่คือเป็นสิ่งที่คนถูกสัมภาษณ์อยากเล่าอะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยครับที่แบบไอ้ทั้งชีวิตที่ผ่านมาตอนนี้ก็เลข5ขึ้นแล้วอะนะ
ค่ะ น่าอาจจะไม่ให้นะคะ
<chuckles> ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ลองผิดลองถูกกับชีวิตเนี่ยมาเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลองผิดนะจนสุดท้ายเนี่ยคิดว่าณวันนี้สิ่งที่ผมรู้สึกได้เรียนรู้นะจากประสบการณ์ผิดๆของตัวเองมาเนี่ยก็คือคำนี้แหละ
อืม
เราจะ balance ชีวิตอย่างไรให้ชีวิตเราเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขสำเร็จอย่างยั่งยืนครับ
อ๋อ นั่นน่ะสิคะทำยังไงคะ
ก็อย่า balance มันสิ
อย่าไป balance
อย่าไป balance สิถ้า balance เมื่อไหร่เนี่ยเอาชื่อว่า balance เนี่ยภาษาไทยอะไร balance
สมดุลไหมคะ
โอ้ยากนะนึกถึงภาพเนี่ยสมดุลเนี่ยสมดุลสมดุลเนี่ยโอ้โหเราจะนึกถึงภาพอะไรเนาะมีแกนอะไรเล็กๆอยู่ตรงกลางแล้วก็มีไม้กระดกอยู่ต้องรักษา balance
อ๋อ เท่ากัน
ถ้าสมัยผมเด็กๆไอ้ที่ชอบคุณพ่อชอบพาไปดูแล้วเราก็อยากไปดูมากๆคือละครสัตว์
อื
เราก็จะตื่นเต้นเวลาต้อง
ม
balance อยู่บนนักกายกรรมเดินอยู่บนเส้นลวดเดินอยู่บนเชือก
ใช่ๆๆๆค่ะ
ยากนะเพราะฉะนั้นวิธีการที่อยากจะนำมาแบ่งปันกันเนี่ยก็ต้องอย่า balance เราต้องรวมกันไปเลย blend กันไปเลยไม่ใช่เดินไปอย่างสมดุลแต่ว่ากลิ้งไปทำตัวเองให้มันกลมให้มัน blend กันทั้งอะไรนะชีวิตกับการงานใช่ไหม
ชื่ออา
ไม่ใช่ข้างหนึ่งชีวิตข้างหนึ่งการงานถ้าอย่างเงี้ยเราจะเป็นเหมือนนักกายกรรมเอ๊ะอันนี้มันหนักไปเดี๋ยวจะร่วงแล้วฮะถ้าเราอะไรอะทำงานหนักไปเดี๋ยวชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวชีวิตนั่นจะไม่มีความสุขแล้วมาด้านนี้เอาไม่มีเงินอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการเนี่ยคือ
ค่ะ
blend ไปเลยฮะรวมกันไปเป็นก้อนทรงกลม
แบบนี้เขาเรียกว่าอิกิไกหรือเปล่าคะดอกเตอร์
อิกิไกตามความหมายของทางญี่ปุ่นนะที่ผมทราบมาจากที่โอกินาวานะเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วที่ได้ยินมาอีกเหมือนกันนะก็จะมีการตีความมีการถอดความรู้เนี่ยมาในหลายสำนักมีทั้งสำนักตะวันตกจะเป็นชาวสเปนอะไรเขาก็ไปโอกินาวาเขาไปถอดความรู้ของเขามาแบบนึงของญี่ปุ่นเองเขาก็มีถอดออกมาเป็นเสา5ต้นอะไรของเขาอีกแบบนึงดังนั้นถ้าอาจารย์เอใช้คำว่าอีไกเนี่ยก็ตรงไหมก็ตรงนะแต่ตรงตามรากศัพท์เลยเพราะที่ผมทราบมาคำว่าอีไกภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาแปลว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกทีได้ว่า
อืม อืม
a reason for being
อืม
แปลจากอังกฤษเป็นไทยอีกทีก็คือเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ในการดำรงอยู่ใช่
มีชีวิตอยู่ ในการดำรงชีวิตอยู่บางคนต้องออกไปหาเหตุผลเลยนะ
ด้วยเหตุผล อา
เออ
แล้วเหตุผลในการมีชีวิตอยู่มันควรจะเป็นการมา balance แบบนี้เหรอเพราะว่าเหตุผลที่หามามันผิดแล้วแหละมันไปหาทางอะไรที่อาจารย์เอชอบยกอะไรนะ Gen ใหม่อะไรใช่ไหม
เออนั่นน่ะสิ
ได้ยินเยอะมากตอนนี้ผมที่ใช้วัด trend อะนะสังคมอันหนึ่งคือ Clubhouse เราก็ชอบไปไล่ดูเอ๊ะมันมีห้องอะไร
ใช่ <chuckles> ค่ะ
ที่เยอะมากนอกจากตอนนี้จะเป็นเรื่องของโควิดนะอันนี้แน่นอนนะฮะอันที่2ลงมาเรื่องของคริปโต
อาเรื่องของ Crypto
บิตคอย อันที่ไม่แพ้กันเลยเนี่ยก็คือ passion แรงบันดาลใจแรงบันดาลใจเยอะมากมีหลายห้องมากๆเลย
หา passion ได้อย่างไรอืม
หาได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะ
เออ
มันต้องหาไหมก่อนดีกว่านะคะว่ามัน
ต้องหาแรงบันดาลใจ
อืม
แต่ว่าความที่เอาว่าโดยส่วนตัวแล้วกันเนาะที่นั่นเนี่ยรู้สึกว่าคนไปหา passion เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนชีวิตซึ่งไปเชื่อว่า ชีวิตจะมีความสุขได้เนี่ยต้องมี passion ซึ่งถ้าเราเจาะลึกลงไปเนี่ยก็ต้องถามคำถามด้วยแล้วไอ้ความเชื่อนี้มาจากไหนใครเป็นคนบอกนะฮะ
นั่นน่ะสิเออ
ใช่ซึ่งสุดท้ายก็ไม่มีก็เลยเนี่ยพยายามที่จะเอาตรงนี้แหละมาแชร์ว่าไอ้ที่เราลองผิดมาทั้งชีวิตเนี่ยทุกข์ระทมมาทั้งชีวิตเนี่ยจนพอจะ blend ไอ้ตรงนี้เข้าด้วยกันได้ลืมตาอ้าปากกับชีวิตของตัวเองได้ไม่ต้องมานั่ง
อื
ไม่รู้จะเอียงซ้ายเอียงขวายังไงแล้วเนี่ยนะ
อะฮะ
เพราะว่าเราไม่ได้หา passion
อืม
แต่ผมหา motivation
หาแรงกระตุ้นมากกว่าอา
แรงขับเคลื่อนชีวิต
แรงขับเคลื่อนอือฮึ
motive แรงขับเคลื่อนชีวิต ซึ่งก็เลยถอดสมการของตัวเองออกมานะฮะไม่มีในตำราไป search Google ก็ไม่เจอหรอกเพราะยังไม่ได้คีย์ไป คิดเอง
<laughs> คิดเองเออไม่แปลกใจนะคะดรใหม่จะคิดอะไรได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ <chuckles>
เออ เราเป็นวิศวะมาใช่ไหมเราก็ชอบพวกสมการชอบคำนวณก็เลยไปใส่เอาเชิงทางสังคมมาใส่เป็นสมการทางคณิตศาสตร์เองว่าแรงขับเคลื่อนชีวิต motivation เนี่ยมันเท่ากับ passion คือแรงบันดาลใจอ่ะบวกกับ
อืม
value คือคุณค่ากำลังสองเพราะฉะนั้นแรงขับเคลื่อนเราจะมีได้เนี่ยเราต้องรู้ว่าชีวิตเราเนี่ยมีคุณค่าอะไรไม่ใช่แค่แรงกำลังใจถามว่าเด็กๆหา
อื ม
passion ผิดไหมไม่ผิดแต่ passion ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
อืม
passion เป็นแค่ส่วนเดียวคือส่วนที่เป็นจิตใจของเราแต่ส่วนขับเคลื่อนชีวิตจริงๆเนี่ยมันคือการได้รู้คุณค่าของเราต่างหากว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยย้อนกลับไปที่อาจารย์เอว่ามาคือ a reason for being
A reason for being เขาบอกว่าคนเนี่ยจะรู้ว่าเราเกิดมาคือมันมี2ตอนที่สำคัญในชีวิตอันแรกคือรู้ว่าเกิดมาทำไมอันที่ 2คือรู้ว่าเกิดมาเพื่อใครอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
อืม เออ อืมอืมอืม อืม อืม ถูกต้องใช่ครับซึ่งก็เป็นคำถามใช่ไหมตั้งแต่แบบตะวันออกของเรามาเลยก็ถามเงี้ยแล้วเป็นคำถามที่มันเหมือนสากลนะพอคนใช้ชีวิตมาช่วงหนึ่งที่เราเรียกว่า midlife crisis อะวิกฤตการณ์วัยกลางคนน่ะตอนวัยรุ่นอาจจะยังไม่มีคำถามนี้ออกมามันยังไกลตัวแต่พอสัก40กว่าหรือจะขึ้น50อะไรแบบนี้จะเริ่มมองเห็นปลายทางแล้วเอ้ยมันจะถึงบั้นปลายชีวิตแล้วแล้วฉันเกิดมาทำไมวะแล้วก็จะเป็นคำถามที่ว่าฉันเกิดมาเพื่อใคร
อา อืม เอว่า เพราะฉะนั้นในอิคิไกเนี่ยเป็นกลไกที่เราจะได้คำตอบนี้
ฮะ อิกิไกในความหมายของเป็นแค่ความหมายนั่นเองว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรแต่ว่าเครื่องมือที่ใช้ในการแสวงหาคำตอบอย่างที่ผมเรียนไปมันก็จะมีทั้งนักคิดชาวตะวันตกเขาไปถอดเป็นเครื่องมือออกมาซึ่งก็เห็นตอนนี้ก็นิยมกันแพร่หลายนะครับรวมถึงผมเองเนี่ยก็มีออกแบบไอ้เครื่องมือตรงนี้มา
อืม อืม ค่ะ เครื่องมือนี้เพื่อช่วยให้เราหาความหมายของชีวิตเจอแบบนั้นเลยเหรอคะ
ถูกต้องเพราะตัวเองหาไม่เจอไงเหมือนเคยเล่าให้อาจารย์เอ๋ฟังนอกรอบว่าผมเองเคยคิดจะฆ่าตัวตายนะเพราะว่าเราปี
ใช่เอ๋จำได้
2540 เนี่ยเราประสบความสำเร็จในค่าเงินชนะค่าเงินตอนนั้น 29 เอง
อื
โอ้โหกูรูอะไรทางการค้านี่เราก็รู้กันอยู่ว่าช่วงนั้นเป็นยังไงเนาะเอ๊ะเราเด็ก
ม ค่ะ
20 กว่าเราชนะค่าเงินโดยที่ชนะด้วยตัวเองด้วยเรารู้ตัวนี่ว่าเราไม่ได้มีเสียงกระซิบมาจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไร
ไหนเลยค่ะ
เราใช้วิเคราะห์อะไรของเราเองเฮ้ยมันสำเร็จฮะมันสำเร็จแต่พอท่ามกลางความสำเร็จเนี่ยพอความสำเร็จมันหายไปมันเหลือแต่ความว่างเปล่าพอว่างเปล่าปุ๊บมันไม่มีอีกิไก่ไม่มีเป้าหมายโอ้โหเครียดอยู่2เดือนจะฆ่าตัวตายให้ได้ว่าเอ้ยแล้วชีวิตถัดจากนี้ฉันเพิ่ง29เองอาจจะอยู่ได้อีก40-50
อืม อ๋อ
ปีจะอยู่ไปเพื่ออะไร
เพื่ออะไรนั่นน่ะสิ
นั่นแหละทุกข์มากนะทุกข์มากทำให้เนี่ยผมหาเครื่องมือด้วยตัวเองจนในที่สุดก็มาเจอพอเจอก็แบ่งปันให้กับคนอื่นๆที่เจอปัญหาเดียวกันจนมันค่อยๆเหมือนพัฒนาเครื่องมือแล้วก็ค่อยๆกลั่นกรองจนออกมาที่ใช้
อืม อืม โอ้
แนะนำให้กับผู้ที่ประสบปัญหาเนี่ยในทุกวันเนี่ยมาก็ร่วม10
อืม
ปีละ
แสดงว่าเมื่อดรได้ค้นพบนะคะคือต้องบอกว่าดรใหม่เนี่ยหนึ่งในนักคิดนักเขียนนักวิชาการนักศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยหนึ่งเลยก็คือนักนวัตกรรมด้วยคือคิดค้นอะไรขึ้นมาได้หลายอย่างและเอเชื่อว่าเครื่องมือนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ดรคิดมาแล้วก็ลองผิดลองถูกมาอย่างยาวนานแล้วในเครื่องมือนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ฮะ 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 เครื่องมือนี้ก็คือจริงๆให้เราสำรวจนะฮะก็จะพยายามถอดให้ง่ายที่สุดอะว่าให้คนมาฟังปุ๊บเนี่ยพอจะทำตามได้กับชีวิตของเขาได้ไม่ยากให้เขา
อื
list ก็จะมีให้เขาดูเรื่องของสิ่งที่เขา
ม
skill ของเขาเรื่องของ passion ของเขาแต่ไอตัวสำคัญที่เครื่องมืออื่นที่ไม่เคยเห็นนะอาจจะมีก็ได้แต่ว่าผมไม่เคยเห็นนะเพราะไอเครื่องมือนี้ผมออกแบบเองก็จะเป็นเรื่องของปัญหาสังคมจะอยู่ในเครื่องมือนี้จะให้เขาไปหาปัญหาสังคมที่เขาอินจนเจอแล้วเอาไอ้3อันเนี้ยมาประกอบร่างกันจน
ค่ะ อืม อ๋อ
blend ออกมาเป็นอีคิไกของเขาซึ่งไอ้ปัญหาสังคมตอนหลังเนี่ยก็จะพัฒนามาต่ออีกตามบริบทของสังคมโลกอย่างแต่ก่อนให้ปัญหาสังคมที่อิงจากของกระทรวงพม.บ้างกระทรวงมหาดไทยบ้างอะไรเรียกว่าผู้ด้อยโอกาสอะไรเรียกว่าเป็นปัญหาสังคมอิงจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจบ้างแต่หลังสุดเนี่ยดีใจมากเลยขอเล่าได้ไหม
อืม ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ดีใจมากเลย หลังสุดเนี่ยไอ้ปัญหาสังคมไอ้ตรงเนี้ยซึ่งผมใช้เป็นหัวใจในการหาอีไกให้กับลูกศิษย์ผมเนี่ยผมอิงจาก
อา
SDG Sustainable Development Goals ของสหประชาชาติซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่สหประชาชาติเนี่ยออกมาต่อจาก
ค่ะ
MDG
อา
Millennium Development Goal ในยุค Millennium
ค่ะ
แล้วไปสิ้นสุดตอน 2015 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเป็น SDG เอา SDG อาจารย์เอให้กับลูกศิษย์ในการค้นหาอิคิไกของชีวิตแต่ว่าที่น่าดีใจจนอยากเล่าเนี่ยปรากฏว่าเมื่อสักเดือนหรือ2เดือนก่อนนี่เองอ่ะเพิ่งเห็นทางเพจใหญ่ในเมืองไทยเพจนึงอ่ะ Japan Salaryman อะไรเนี่ยนะ
อะฮะค่ะ
เขาแชร์มาบอกเด็กป .6 ของญี่ปุ่นน่ะ
นั่นน่ะสิ ค่ะ
ตอนจะสอบเข้าม.1 เนี่ยข้อสอบของญี่ปุ่นเนี่ยเอาไอ้ SDG ที่ผมสอนพวกเราเนี่ยให้เด็กป.6 ทำแล้วให้เด็กป.6 เลือกว่าจะแก้ปัญหาไหนให้กับโลกนี้
โอ้โฮ อา
นั่นแหละคือเขาต้องการให้เด็กเนี่ยรู้เป้าหมายชีวิตไงเพราะนั้นเนี่ย SDG อ่ะคือเป้าหมายชีวิตคุณเกิดมาเพื่อตรงเนี้ย
จุดเล็กๆที่เชื่อมและยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นใน
อืม
tools ตัวนี้เนี่ย
เออ
เรียกว่าจาก background ของปัญหาที่ดรเจอทำให้เกิด
เออ เออเออ เออ
tools ตัวนี้แล้วก็ทำให้เกิดมาเป็นคอร์สเรียนเกิดขึ้น
เออ ถูกต้องถูกต้องฮะ
ถูกไหมคะ ก็มาจากเราเนี่ยแหละที่ขาดแล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นเจอในเส้นทางแบบนี้ไหมคะ
อา เราเจอว่าคำว่าอาชีพมันก็คือตัวการแก้ปัญหาปัญหาคือช่องว่างแล้วก็ไปดูว่าเออช่องว่างมาจากไหนอ๋อมันมาจากการสิ่งที่คนเป็นกับสิ่งที่คนต้องเป็นแต่ที่คอร์สนี้ผมจะพาไปไกลกว่านั้นก็คือว่าอันนี้เราก็แอบพูดในฐานะเราเป็นคนไทยเนาะเราก็อยากให้คนไทยเนี่ยคือเราไปมีโอกาสเดินทางไปพอสมควรในประเทศต่างๆเราเห็นว่าศักยภาพคนไทยเนี่ยไม่แพ้
อา ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็โอเคมากๆอ่ะทำไมเราจะต้องไปตามเขาทำไมเราจะต้องไปลงธุรกิจแบบ Me Too ที่จริงไอ้แบบไอ้สองข้างไอ้เนี้ยที่อื่นเขาก็มีสอนแต่ที่ผมจะพาคนไทยไปดักอนาคตคือถ้าคุณทำตรงเนี้ยทุกคนรู้คุณลงไปพร้อมกันทุกคนก็รู้ว่ามันมีช่องว่างนี้อยู่ในสังคมเห็นด้วยกับผมบอกเฮ้ยทำอาชีพสะอาดสะอาดสิทำอาชีพที่แก้ปัญหาสิแต่ว่าคนอื่นเขาเห็นเขาก็ทำกันแล้วอะเราไปทำธุรกิจอะไรอาจารย์เอสอนเศรษฐศาสตร์รู้อยู่ละเขาเรียกอะไร
อ้อ อืม
Me Too ฉันขอทำด้วยแล้วสุดท้าย
ใช่
Me Too ต้องแข่งกับเขาด้วยอะไรตัดราคาเพราะว่าเขาอยู่มาก่อนแล้วอะ
กอดคอกันตาย
กอดคอกันตายเหรอ
กอดคอกันตายเพราะว่าแต่ละคนถ้ามันจะแข่งใช่
ผมว่า เราตายทั้งนั้นอะ <laughs> ต้องใหญ่ใครเขาอยู่ก่อนเขาไม่ตายอะ
<chuckles> เรา
<laughs> เราแบบว่าพอ Me Too ปุ๊บเนี่ยเขาอยู่มาก่อนเราเนี่ยเราเข้าไป
ตายกันหมด <chuckles>
Me Too ฉันขอทำด้วยเนี่ยฉันชอบฉันเฮ้ยได้ใช้ชีวิตแก้ปัญหา
เออ แย่เลย
ให้คนแต่ว่ามีคนเขาแก้ให้อยู่ก่อนแล้วอ่ะเขามีประสบการณ์เขามีฐานลูกค้าเขามี connection เขามีอะไรอยู่แล้วเนี่ยเราไปแข่งเขาไม่ได้สุดท้ายเราก็ต้องแข่งอะไรตัดราคาตัดราคาเขาตัดเรากลับนิดเดียว
อืม ก็จบแล้วใช่
ก็เกิดอะไร Red Ocean
Red Ocean เออ
ทะเลสีเลือดเลือดใคร
นั่นน่ะสิเลือดเราเนี่ยแหละ <chuckles> ไหลไม่หยุด <laughs>
เลือดเรานะไม่ใช่เลือดเขาอ่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ เลือดเขาเสียแค่แบบเลือดซิบซิบ 4-5 เดือนเลือดเราหมดตัวละ
เออ ไหลไม่หยุดใช่ค่ะ
นะฮะ นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราก็ไม่อยากจะให้คนของเราเนี่ยไปทำ Me Too แข่งกับเขาเอาไปดัก
อื ม
เป็น Blue Ocean แต่ว่าของผมเนี่ยจะเลยไปจาก
อืม
Blue Ocean ไปเป็น White เพราะว่า Blue มันคือเราไปถึงก่อนใช่ไหมเป็นน่านน้ำสีครามใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็คือเราต้องดักอนาคตเพราะฉะนั้นในคอร์สก็จะมีสอนเรื่องของการพยากรณ์อนาคตด้วยผ่านประวัติศาสตร์นะ
อืมอืม
การพยากรณ์อนาคตมันก็มีหลักของเขาไม่ใช่อยู่ดีเราอยู่ปัจจุบันเราเรียกว่าคิดเอาเองว่าวิสัยทัศน์อีก5ปีฉันควรจะวางอะไรดีอันนั้นผมเรียกว่าเดาเราเดาเองว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้านั่นเนี่ยเราจะศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านมาเหมือนเรามีกราฟราคาหุ้นน่ะถ้าเราเห็นราคาหุ้นแค่3วันเราก็เดาไม่ถูกอะว่า
ค่ะ นั่นน่ะสิ อืม
จะซื้อหรือจะขายดีแต่ถ้าเราเห็นสัก30ปีเราพอที่จะพยากรณ์ได้จะ forecast ได้ว่ามันมี pattern ซ้ำๆกันแบบนี้เนาะสังคมเหมือนกันฮะถ้าเราศึกษาสังคมมายาวนานเนี่ยเราจะเห็น pattern ของสังคมผ่านมาในยุคต่างๆตั้งแต่กำเนิดมนุษยชาติเลยอันนี้คือที่ผมสอนในคอร์สผมจะไล่ไปตั้งแต่ยุคกำเนิดมนุษยชาติเลย
อืม โอ้โฮ น่าเรียนมากเลยอะเออโอ้ดีมากเลยนะ
จริงๆนะ เพราะว่ายิ่ง
นี่เป็นสิ่งที่อยากรู้มายาวนานเออ
ฮะว่าตั้งแต่มนุษยชาติเกิดขึ้นมาได้ยังไงการเมืองการปกครองสังคมแปรเป็นยังไงเปลี่ยนมายุคทำปศุสัตว์มาในยุคอุตสาหกรรมมาในยุคไอทีเราจะเห็นภาพชัดเลยว่าถ้ามันสังคมมันเคลื่อนมาแบบนี้มี pattern ที่ล้อกันมาแบบนี้ยุคหน้าเนี่ยที่เราก็เรียกว่า New Era เนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืมค่ะ
พอเราเห็นปุ๊บเราจะเข้าไปวิเคราะห์ถึงพฤติกรรมผู้บริโภคได้พฤติกรรมผู้ของบริโภคยุคหน้าจะเป็นยังไงคราวนี้เราจะได้ไอ้ข้างเนี้ยที่ไม่ใช่ Me Too ละเป็นเลยไป step หนึ่ง
อ๋อเออ
เช่นเดียวกับไอ้ด้านนี้ที่ลูกค้าต้องเป็นจะต้องเป็นเราก็จะเห็นจากการเห็นภาพสังคมในอนาคตเหมือนกัน
อืม โหเรียกว่า มาจาก root เลยนะคะ มาจากรากเหง้าจริงๆเลยเนี่ยไปจนถึงล้ำกว่าอนาคตอีก
ครับ ครับ
ยอดเยี่ยมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย outcome ที่ได้จากในหลักสูตรนี้นะคะ
เออ
คือในระหว่างหลักสูตรเนี่ยเราจะได้
เออ
tools แหละ ได้เครื่องมือได้อะไรต่างๆ
เออ
แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยเดี๋ยวว่า1คือเราจะได้คำตอบด้วยในสิ่งที่เราตามหา
เออ
2 คือเจอ
อืม
passion แล้วก็3 คือสามารถพาตัวเองเนี่ยเคลื่อนตัวไปสู่อนาคตอันใกล้เพื่อที่จะเตรียมตัวแล้วก็รองรับได้ด้วย
อืม เออ
พูดถูกไหมคะ
ถูกครับแต่ว่าไม่หมดคืออันที่4สุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
คือจะใส่ความคิดสร้างสรรค์ให้ด้วยที่จริงทุกคนมีแต่ว่าโดนความคิดภายนอกกับเชฟวิธีคิดของเราจนเราปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์กับตัวเองก็จะมาค่อยๆค่อยๆเคลียร์ให้ว่าตกลงเราจะคิดสร้างสรรค์เนี่ยด้วยวิธีคิดแบบไหนซึ่งก็จะไม่เหมือนของตะวันตกครับ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วในคอร์สนี้จะต้องเจอตัวด็อกเตอร์ไหมคะ หรือว่าเราจะเป็นออนไลน์เป็นออฟไลน์เป็นรูปแบบยังไงบ้าง
ที่จริงถ้าเจอตัวได้เนี่ยอยากเจอเพราะว่าชอบแลกเปลี่ยนชอบคุยอะนะฮะ
<laughs> อ๋อดีมาก
แต่ว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันก็
ค่ะค่ะ
คงจะต้องปรับตัวเองนะฮะเป็นซึ่งจริงๆก็อยู่ในหลักสูตรอยู่แล้วว่าสุดท้ายวิชาชีพมันจะต้องเป็นแบบเนี้ยนะฮะจาก
ค่ะ
Product to Platform ต่างๆเราก็ทำไว้อยู่แล้วก็เลยต้องมีคอร์สออนไลน์มาเตรียมรองรับอะครับ
ดีมากเลยนะคะเพราะว่าไหนๆเราพูดถึงอนาคตแล้วนะคะเราก็เคลื่อนตัวไปเลย
ครับ อืม อืม
ทั้งรองรับด้วยแล้วก็ทั้งเตรียมตัวด้วยทีเนี้ยพอเราพูดถึงเรื่องคอร์สเรื่องนวัตกรรมเรื่องศาสนาเรื่องประสบการณ์การทำงานหรือแม้กระทั่งช่วงที่เรารู้สึกว่าแบบโหเราไปเจอทางที่มันไม่ใช่ทางก็ตามเนี่ย
อืม อืม อือฮึ อืม อือๆๆอือๆอือๆๆ
คือผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก แล้วอะไรที่เป็น miracle ของด็อกเตอร์อะคะ
สิ่งที่เป็น miracle ของผมเนี่ยก็คือมันทำให้ชีวิตผมกลับคืนมาชีวิตนะนั่นคือ miracle จากที่เราเคยไม่มีชีวิตไปได้จากการที่ไร้ซึ่งเป้าหมาย
ค่ะ
นะมันทำกับให้เรามามีความหมายได้นั่นคือปาฏิหาริย์ของผมซึ่งไอ้ตรงนั้นนะฮะสรุปออกมาเป็นคำแล้วกันให้มันเห็นภาพชัดขึ้นนะไม่ใช่คำผมเองเป็น quote ของเอ็ดริกเคเฟอร์นะเป็นนักต่อต้านผิวสีอะไรอยู่ท่านหนึ่งนะเขากล่าวว่า you either part of the solution or you are part of problem ถ้าคุณไม่เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาตัวคุณนั่นแหละคือตัวปัญหา
คือปัญหา
พอเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บอ๋อเรารู้แล้วว่าเรามีหน้าที่ที่จะเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาสังคมนั่นแหละคือ miracle ของผมว่าผมรู้ a reason for being ละ
ยอดเยี่ยมมากเลยนี่ฟังไปขนลุกไปตลอดเวเลยนะคะแล้วก็แม้อยากจะเรียกว่าสุภาพบุรุษแห่ง
อา อา
solution ก็ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะคะ
โอ้โฮ จะพยายามจะหานิยามให้อาจารย์เอเหมือนกัน <laughs> ชักประดิษฐ์คำมาถูกมากถูกไม่รู้ใครฟังยอมรับไหมแต่โดยคนฟังเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยโอ้โฮชอบมากเลยครับจะต้องขออนุญาตนำไปใช้
ใช่ ได้เลยค่ะ
ติดแฮชแท็ก
ได้เลยค่ะแล้วก็พอได้คุยกันแล้วเนี่ยเอ๋อยากเรียนแล้วนะตอนนี้เอ๋ว่าคอร์สเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งในหลักสูตรที่เป็นคำตอบที่เราตามหาได้นะคะแล้วเอ๋ก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อมากในเรื่องของการทำงาน
อา อืม อา
ไม่ได้เชื่อเรื่องของการรวยข้ามคืนนะคะแล้วก็เชื่อมากเลยในเรื่องของการที่เราเนี่ยหาความหมายของชีวิตของเราเจอเพื่อที่จะ connect the dot แล้วก็ไปสู่อนาคตของเราได้จริงๆค่ะ
อืมอืม อืม อืม
วันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็น precious time มากๆเลยเป็นช่วงเวลาที่มีคุณภาพมากขอบคุณดร.ใหม่มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์เอกครับ
นี่สุภาพบุรุษแห่ง Solution ของเรานะคะแล้วเจอกันใหม่ MOU Miracle of You ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ